สวัสดีครับวันนี้ ได้สายสัญญาณมือสองมานะครับในราคา500กว่าบาท ครับ เดี๋ยวมาแกะดูครับ แกะเบาๆขาดเบิดแล้วบัดนี้ แกะครับ เบาๆครับเบาๆ สายสัญญาณนะครับ พ่อค้าโพสต์แล้วอดใจไม่ไหวเลย มีอะไรบ้างมาดูกัน สายสัญญาณ1 เมตรกับ2 เมตรนะครับรวมๆกันมา สภาพยังดีครับเป็นอัมฟินอลครับ สายรัดมาด้วย สภาพก็ตามที่เห็นในโพสต์นะครับ โอ้ถ้าซื้อใหม่ไม่ไหวครับแพงมาก มาดูครับ ได้มาแล้ว ต้องไล่เช็คครับ2 เส้นครับ ที่ยาว2 เมตร เส้น1 เมตรเส้นที่1 1 เมตรเส้นที่2ครับ ต่อไปเส้นที่4ครับ ขออภัยครับเมื่อกี้เส้นที่5อันนี้เส้นที่6ครับได้มา6เส้น ถ้าซื้อใหม่ราคาจะค่อนข้างสูง นะครับเดี๋ยวมาเช็คสภาพสายกันดู ครับว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า มีเครื่องเช็คสายสัญญาณนะครับของ Audio Jockey คู่ที่1ผ่านครับคู่ที่2ผ่านคู่ที่3ผ่านครับ อันนี้เป็น Balance XLR ครับ เส้นที่1ใช้ได้ ต่อไปครับเส้นที่2มา สวมเข้าแล้วครับ คู่ที่1ผ่าน2ผ่าน3ผ่านครับ2เส้นแรกผ่านไป ต่อไปครับเส้นที่3 เส้นที่1ผ่าน2ผ่าน3ครับโอเคผ่าน ต่อไป เส้นที่4ครับอาจจะมีร่องรอยแตกหักจากการใช้งานอันนี้ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ พี่นอกนะครับผมใช้อยู่ครับ ซื้อใหม่เส้นละประมาณ 300-400 บาทครับอันนี้ก็ปกติครับ ต่อไปครับ ที่เป็นสายยาวครับ1 2 3โอเคครับผ่าน อีกเส้นสุดท้าย